นักธุรกิจ MLM ต้องจับคู่เก่ง นักธุรกิจ MLM ต้องจับคู่เก่ง การเป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จสูงต้องจับคู่เก่ง เราจะต้องจับคู่ระหว่างความจำเป็นของแต่ละคนกับสินค้าแต่ละชิ้นให้ได้ ยิ่งจับคู่เก่งก็ยิ่งได้เงิน ผลลัพธ์ของการจับคู่ได้เก่งคือ ได้ลูกค้าที่พอใจ การอุปถัมภ์ของลูกค้า ได้รายชื่อและ แนะนำเพิ่ม 1 ลูกค้าที่พอใจ 1 ลูกค้าที่พอใจ เราต้องแยกให้ออกว่าการขายกับการได้ลูกค้าที่พอใจ นั้นแตกต่างกันอย่างไร แน่นอนเราได้เงินทั้งสองแบบนั้นแหละ จึงอาจทำให้เรามองไม่เห็นความสำคัญนัก แต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากทีเดียว บอกคนที่เข้ามาแรกๆก็มียอดดีมาก พุ่งแรง แล้วจู่ๆก็ดิ่งพรวดลงเหว โดยไม่รู้เหนือรู้ใต้ ลูกค้าหดหายไม่เหลือ เหตุผลหรือ ก็เพราะลูกค้าไม่ได้สิ่งที่เขาไม่จำเป็นไป นักขายไม่สนใจว่าลูกค้าจะได้อะไรไป ขอให้ยอดขายของตัวเองพุ่งแรงก็พอแล้ว นั่นแหละที่เป็นสาเหตุ ในระยะสั้นวิธีการนี้อาจจะดูดีมาก แต่แล้วในระยะยาว ชื่อเสียงก็เสียไปอย่างรวดเร็ว 2. การอุปถัมภ์ของลูกค้า การอุปถัมภ์ของลูกค้า ช่วงชีวิตของธุรกิจใดๆจะยืดยาวได้ก็อยู่ที่การอุปถัมภ์ของลูกค้า เราต้องการให้ลูกค้ากลับมาหาเราเรื่อยๆ อุตสาหาทางสร้างความสัมพันธ์เอาไว้จนขายได้ จึงไม่ควรปล่อยให้ลูกค้าหายหน้า หายตาไปได้ง่ายๆ การที่ลูกค้าดำรงความเป็นลูกค้าของเราอยู่ได้นั้น มีศัพท์เรียกว่าลูกค้ามีความจงรักภักดีต่อเรา ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็เหมือนเป็นศัพท์เรียกว่า แฟรนไชส์ของเรา เราสามารถคำนวณล่วงหน้าได้เลยว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ 3. ได้รายชื่อแนะนำเพิ่ม ได้รายชื่อแนะนำเพิ่ม คนที่ลูกค้าแนะนำให้เรียกว่า Referral การมีลูกค้าที่จงรักภักดีจะทำให้เราได้ทั้งยอดขายเพิ่มขึ้น และยังได้ Referral เพิ่มขึ้นอีกด้วย เมื่อลูกค้าพอใจ ก็เป็นธรรมชาติที่ อยากจะแนะนำต่อ นี่จะทำให้แฟรนไชส์ของเราขยายออกมามากกว่าเดิมเรื่อยๆ มัน มันเหมือนกับ ที่พูดว่าปากต่อปากนั่นแหละ ถ้าปากต่อปากเป็นไปในทางดี ก็ส่งเสริมได้มาก แต่ถ้าเป็นไปในทางลบ ลองคิดดูสิว่าจะร่วงอย่างรวดเร็ว เพียงใด นอกจากที่ลูกค้าจะบอกกันต่อๆไปเองแล้ว เรายังสามารถได้ referral เพิ่มขึ้นจากการ ขอ บางครั้งการขอตรงๆก็ดีที่สุด แทนที่จะคอยและหวังว่าลูกค้าจะช่วยแนะนำต่อ เราก็ขอเสียเลย ตราบใดที่เราขออย่างสุภาพ ก็ คงไม่มีใครรังเกียจที่จะช่วย ถ้าเขารู้สึกพอใจเราอยู่แล้ว ให้สิ่งตอบแทน ให้สิ่งตอบแทนอาจเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ หรือลดราคาให้สำหรับการแนะนำรายชื่อ ตรงนี้เราก็สร้างลิสต์ได้ ทำให้เป็นเรื่องสนุก ทำให้เป็นเรื่องสนุกบางทีคุณอาจจัดอีเวนต์ เช่น วันช็อป กับเพื่อนมาเป็นคู่จะได้ลดเท่านั้นเท่านี้มา3คนจะได้ลดเพิ่มขึ้น อะไรทำนองนี้ เปลี่ยนลูกค้าให้เป็นผู้จัดจำหน่าย เปลี่ยนผู้ค้าให้เป็นผู้จัดจำหน่าย งานนี้เป็นงานขยายของนักธุรกิจ MLM อยู่แล้ว คนที่จะเป็น referral ของเราก็จะกลายเป็นลูกค้าแทน ทั้งคุณและเขาก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่ เขาได้ลูกค้าและคอมมิชชั่น คุณได้คอมมิชชั่น2ต่อ